เอ้าแต่ไม่แน่ไม่แน่เพื่อนๆสวยโอ้ยโคตรดีโอ้ยน้ำตาจะไหลเฮ้ยมาแล้ว โอ้จัดเต็ม5ตัวเอา ก่อนไปขออีกทีนึง เพิ่มคูณไปอีกโอ้ย6ตัวโคตรสุดแล้ว big win super mega win มาแล้วเพื่อนลืมไปไหม
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ channel ป่าพาปั่นเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะเพื่อนนะ คลิปใหม่ๆลงกันทุกวันแน่นอนฝากกันไปด้วยกับช่อง V2 ด้วย V1 ด้วยฝากแม่งทุกช่องเลยแหละเพื่อนนะวันนี้มากับทุน66 บาท มาดูดิวันนี้เลขเบิ้ลๆจะเป็นยังไงดวงจะดีหรือเปล่าแต่ว่า scatter 3ตัวเมื่อกี้ทำใจแบบโอ้ยมากเลยแต่ว่า ลุ้นไปเรื่อยๆแล้วกันเพื่อนวอร์มไม้เล็กๆไปก่อนนะเข้ามาแล้วใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Telegram ซีนพร้อม VIP กับกลุ่มที่ทำกิจกรรมกันทั้งวันนะเพื่อนนะลิงก์ผมจะแปะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างด้วยอย่าลืมอย่าพลาดแล้วกัน นะถ้าพลาดนี่เสียดายแย่เลยนะเพื่อนนะกับกลุ่มที่สมาชิกโคตรเยอะและกิจกรรมโคตรแน่น บอกเลยว่าของดีมีอยู่ที่นี่รวมไว้หมดแล้วนั้นเพื่อนนะ วันนี้ลุ้นกันก่อนวอร์มไปเรื่อยๆก่อนกับไม้1 บาทเพื่อนนะปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆแล้วกัน อุ้ยคิวถึงว่ะ มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหรอกจนกว่ามันจะ เข้าฟรีนั่นแหละแต่ว่าก็วอร์มรออ่ะ มันจะมาตอนไหนก็ตอนนั้นแหละเพื่อน มันอาจจะไม่มาก็ไม่มีใครรู้แต่ว่าเรายังกดได้อีก เยอะเนี่ย40 ครั้งนี่ไม่น้อยนะเพราะว่าเรากดเองด้วยใช้เวลา ประมาณหนึ่งมันนี่แล้วก็ได้มาคืน ยังไม่เสียยังไม่หายไปไหน วอร์มไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงกับวันนี้นะเพื่อนนะผมเล่นเวลาเดิมกับเมื่อวานเลยนะเพื่อนนะ กับคลิปที่แล้วนี่คือ เล่นเวลาไล่ๆกัน สวย สวยงาม สวยงาม มาไหมเนี่ย ช่วงนี้ ไหนๆยังไม่มีอะไรมาก็เอ้า โอ้ยกำลังจะขี้โม้ซะหน่อย กำลังจะแบบขอบคุณทุกคอมเมนต์ซะหน่อย อ่ะมาก็มาโอเคมาก็ดีละ สวย อุ้ยนิดเดียว อือหือ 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 อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์เข้าฟรีมาเอาบาทเดียวเนี่ย1 บาท 90 ตังค์ไม่ได้2 บาท 20ไม่ได้ ต้องแบบนี้ เพิ่มมานิดนึงโอ้โหเพิ่มมานิดก็นิดเกิน3 ครั้งสุดท้าย ต้องดีหน่อย โอ้โห แทนที่จะคอมโบอุตส่าห์มาถึงคูณ12ได้ไม่เข้าเลย เอ้า แต่ไม่แน่ ไม่แน่เพื่อนๆสวย โอ้ยโคตรดี โอ้น้ำตาจะไหล เฮ้ย มาแล้ว โอ้จัดเต็ม5 ตัวเอา ก่อนไปขออีกทีนึง เพิ่มคูณไปอีกโอ้โห6 ตัวโคตรสุดแล้ว big win super mega win มาแล้วเพื่อนลืมไปไม้1 บาท เพิ่มอีก14 ที มาสาดกันยาว อุ้ย เสียดายไม่เข้า อย่าบอกนะว่า14 ครั้งนี้จะไม่ได้อะไรเลย เอาหน่อย เอาหน่อยเถอะ โอ้โหเงียบจัด ตรงนี้ ม่วงมาเจมาสวย แบบนี้ก็สบายไม่ก็วินไป42เพื่อนๆนะเหลือ7 ทีตอนนี้กับคูณ22ครั้งนี้ยาวนานหน่อยแหละ โอ้เป็นการเข้าไม้แรกที่แบบ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยแต่ว่าก็ ใช้ได้ใช้ได้ดีอยู่ ยังไงสิ มาดิ โอ้แล้วเคเลย อย่างเศร้า เคมันต้องถึงนี้ดิ โอเคเพื่อนรอบนี้นี่180นะเพื่อนนะ หมุนไป ซะเยอะเลย10 ครั้งบวก14 ครั้งนะเพื่อนนะ ได้180ก็ถือว่าดีได้เล่นไม้8 บาทนะเพื่อนนะวันนี้ข้าม4เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันไหนข้ามอะไรบ้างนะเพื่อนนะ สวย สวยงาม โอ้ยเอ้า มาอีกเฉย โอ้โคตรที ทีดีจัด คูณเอา แล้ว0 บาท แล้ว0 บาทอย่างต่อเนื่อง โอ้ ไม่เข้าเลย ไม่ได้เลยสงสัยรอบเมื่อกี้พีคเกิน นี่แหละโอ้โหซ้ายไปขวาดอกเดียว307เมื่อนโอ้ยอย่างเอา อย่างเอา มีกวินมา จะได้เล่นไม้20แล้วเพื่อน มันต้องงี้ดิ มันต้องงี้ดิสิ่งที่เรารอคอยอยากดูความเดือดแบบนี้แหละ เสียดายคูณน้อยไปหน่อยนั้นเพื่อนนะ เปียงมาอีกทีหนึ่ง มาอีกทีหนึ่งโอ้โหดอกเดียว ดอกเดียว ขอเค 1 2 604 บาทเพื่อนนะรอบนี้ โอ้โคตรดีดีจัดวันนี้เชิงดีมากนะเพื่อนนะ มา20 บาทเลย บอกเวลากันอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนนะคลิปนี้ผมเล่นพอๆกันกับเมื่อวานเลยนะเวลา น่าจะเวลาใกล้เคียงกันที่สุดละ เคหน่อย ไม่เคว่ะ วันนี้นอกฟรีไม่เท่าไหร่แต่เข้าข้างในนี่แบบ จี๊ดจ๊าดนะบอกเลย มันใช้ได้มันจี๊ดจ๊าดวันเนี้ย อุ้ย ดอกเดียวมา153แล้วไม่ต่อด้วยโคตรแข็ง แข็งโป๊ก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพื่อนเพราะว่าโกเราอยู่ที่ 1,000 เหมือนเดิมนะ ไม่เอาเยอะไม่เอามาก เมื่อวานก็ได้เยอะมาแล้วนะ ประมาณนี้เพื่อนผมจะเล่นแบบว่าเอาวันนิดละหน่อย แต่อาศัยว่าได้ถอนทุกวันดีกว่านะเพื่อนนะ สวย สวยอีกทีนึง เริ่มร่อยหรอ เศรษฐกิจประเทศชาติเริ่มฝืดเคือง ไม่เอานะเอ้ยเอ้ยอุ้ย ว่าแล้วไง แม่งต้องไม่มา ไม่มาก็ไม่มาแบบไม่มาเลยอ่ะ แข็งโป๊กแข็งที่สุด สวย สวยงาม ขออีกทีโอ้ไม่ได้ สวย สวยงามอีกทีหนึ่ง สวยงามอีกทีหนึ่ง อุ้ยมาแล้ว โอ้มาแล้วลูกจ๋า สุดจัดมาเพื่อนมาอีก3 ครั้ง ไม่ใช่อีก3 ครั้ง อีก1 ครั้งโอ้สมองไปอีกแล้วโอ้โห สวย แถมรอบนี้ได้เท่าไหร่ก็น่าจะพอนะเพื่อนนะ ขอให้มันถึง1,000เถอะ ให้มันถึงก่อนตอนนี้เพราะรู้สึกว่าโดนดูดแบบ รุนแรงมากนะเพื่อน สุดๆใกล้เคียงละใกล้เคียงละใกล้เคียงละ มาละมาละใกล้ละใกล้ละตรงนี้ดิ แต่ม่วงไม่ถึงติดนิดเดียว สวย นี่10มา โอเค 1,000 แล้วเพื่อนปล่อยไหลเลยแล้วกันอีก3 ครั้งเอง เท่าไหร่ก็เท่ากันนะวันนี้อาจจะไม่ได้เยอะเพื่อนนะแต่จงจำไว้ว่ามัน ได้น้อยแต่ได้ทุกวันดีกว่านะเพื่อนนะผมเอาน้อยไม่ใช่ว่าได้น้อยหรอก จริงๆผมจะเล่นให้ได้เยอะมันก็ได้มันก็ต้องได้อยู่ที่มือ โอเคเพื่อนวันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะวันนี้ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ